ช่างเบิ้มครับวันนี้เขาจะมาเนี่ยอย่างกันครับ
ทำสีเสี้ยนขาวครับ
สีเส้นขาวมันเป็นยังไง
ครับผม นี่ครับคือไม่ซักครับไม่ทิ้งครับ ผมจะขูดเสี้ยนให้เสี้ยนนักๆก่อนครับระดับแรกครับผม
เส้นขาวนี่เวลาเนี่ยแล้วมันจะเหมือนไม่เก่าๆเนาะ
แม่นครับผมไม่เก่าครับพื้นไม้จะเป็นพื้นเหลืองๆของไม้ซักท้องครับผม
สมัย เก่าๆเอาก็จะเป็นสีธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แต่ว่าเส้นขาว
เส้นขาวครับ
อ่ะกับนี่เขามา ดูวิธีการทำเส้นให้เป็นสีขาวก่อน
ครับผมนี่ต้องขูดเสี้ยนมันครับระดับแรกครับผม
ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเส้นมันจะบ่ใครหัน
มาใครหันครับนี่ครับมันมีเสี้ยนครับนี่ขูดแล้วมีเสี้ยนครับผม
เนี่ยมันจะ
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวเขาจะขูดให้เส้นมันลึกขึ้นแล้วก็หันเส้นชัดขึ้น ก็ใจลวด
ใช่ลวดครับแป้งลวดครับผมแป้งลวดครับอันละ 30 บาทเองครับผม
แปลงลวด แปลงลวด แปลงลวดถ้าลวดมันใหม่ก็จะ ขูดง่ายหน่อย
ขูดง่ายนะครับผม ขูดตามลายไม้นะครับ เอาครับนี่ครับเรียบร้อยครับผม
โอเคเดี๋ยวซูมเพื่อพอกามโอเคก็หันเส้น
เส้นแล้วครับ
ลึกละ
ครับผม
โอเค
ต่อไป
จากนั้น
ทาชะแลกครับ
ทาสแลกก่อน
ทาชะแลกบางๆครับ จะทาข้นนะครับเพราะทาข้นแล้วมันจะอุดเสี้ยนมันจะมีเสี้ยนนะครับ
อ๋อบะ
นี่คือชะแลกครับ
อันเดียวสีเส้นมันจะบะโยบะหัน
มาอยู่ครับอาหารครับผม
ก็ทาสแลกไว้บางๆ
บางๆครับ นี่ครับ
โอเค
อันนี้เขาสามารถลงแป้งได้เลยก็ได้ครับแต่มันจะม้วนหน่อยหนึ่งแต่ถ้าอยากให้ใสต้องลงแลกเกอร์อีกทีหนึ่งครับ
ฮือใส
ครับผม ถ้าอยากให้พื้นใสกว่านี้ก็ต้องลงแลกเกอร์ก่อน
อะไรเกิดก่อน
แต่ว่าถ้าเขาอยากให้ม้วนแบบรูปแบบหนึ่งก็ต้องลงแลกเกอร์ตีแป้งเลย
อ๋อ
ลงแป้งเลย
ก็คือแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนี่เนาะ
แล้วเอาวิธี
แต่วันนี้เขาก็เอาทำเส้นเลย
ทำเส้นเลยดีกว่าครับครับผม ต้องใจฝุ่นจีนครับ
ฝุ่นจีนเพราะว่า อย่างถึงต้องใช้ฝุ่นจีนตัว
ฝุ่นจีนเพราะว่ามันขาวครับ คือต้องการให้ นี่ครับฝุ่นจีน
ฝุ่นจีน
ฝุ่นจีน
เวลาไปซื้อแล้วเป็นเจ็ดมันจะเป็นจะได้เหรอ
มันขายเป็นโลครับ
ขายเป็นโลบอกฝุ่นจีนนี่เลย
โล บอกฝุ่นจีนเลยครับ
โลตะแด
ตัว30 กว่าบาทครับ นี่ครับมันจะขาวครับ
มันจะขาว
มันจะขาวกว่าดินสอพองครับดินสอพองถ้าเขาทำไม่หลายเนี่ยเขาใส่ดินสอพองหน่อยก็ดี
มันก็คือว่าดินสอพองมันจะถูกกว่าฝุ่นจีน
ถูกกว่าแต่ว่ามันจะบางงามครับมันจะเหลืองครับ
อ๋อฝุ่นมันจะ
มันแตกต่างนะครับผมนี่ฝุ่นจีนครับนี่ฝุ่นดินสอพองครับมันคนละอย่างกัน
เสียมจะเหลือง แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบเส้นออกเหลืองๆก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า สีตัวนี้ถ้านานๆไปมันจะเหลืองครับเพราะยางไหม้มันออกครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็เอาเน้นขาวๆไว้
ขาวไว้ก่อนครับ
แล้วจะผสมกับฝุ่นจีนจะผสมกับอะไรอย่าง
ครับสีพลาสติกน้อยนึงครับคือสีพลาสติกมัน ฮัดตัวให้มันเป็นแข็งครับให้มันแข็ง
มีการใช้สีพลาสติกตัวเอง
มีด้วยครับมีสีพลาสติกด้วยครับผมสีพลาสติก
แต่ส่วนมากประเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบว่า สีสำหรับทำเส้นสำเร็จเนาะแต่ว่ามันก็
อ๋อครับผม แต่ช่างเขาเรียกว่าช่างรุ่นใหม่ครับ
ทางรุ่นใหม่ทางรุ่นใหม่
ช่างรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขาจะไปใช้ใจนะครับเขาจะใจของเดิมๆครับเพราะว่ามันแน่นอนกว่าครับ
เออ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ราคาบะแปงตัวเอง
แปลงครับผม
บะแปงก็หาของที่ว่าสามารถเอาใจได้เนาะ
ครับผมอันนี้ฝุ่นจีนนะครับ
คนจีนไป
แล้วก็เอาน้ำมาครับ
ไหนแล้วสีพลาสติกเขามีเหรอ
สีติ๊กมีครับผม เมื่อวานผมได้ผสมด้วยไหน
<laughs> โฟร์ซีซั่นมาใจกะ
เพื่อนใส่ไปไหนวะนั่น
นี่เหรอ เป็นสีพลาสติกของยี่ห้ออย่างก็ได้เก่า
ยี่ห้อไหนได้ครับผม
ที่เก่าๆที่เรือๆก็ได้
แต่อย่าใส่หนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะคัดออกครับ
เออ มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่า
นี่ครับผมนี่สีพลาสติกครับผม
สีพลาสติก
สีพลาสติกสีขาวครับ
อันนี้
กวนๆก่อนนะครับกว่าจะใส่ครับนะครับสีพลาสติกสีขาวครับ
อันนี้ก็เก่าๆแล้วเนาะเหลือนิดหน่อยหน่อย
เก่าๆแล้วครับผมนิดหน่อยครับนี่ไปเก็บงานบ้านปุ่นมาครับมันเหลือครับ
มา
ก็เลยมาสาธิตให้กันพอครับผมว่าการทำสีเสี้ยนเป็นจะได้ครับ
เส้นก็เราสามารถเอามาประยุกต์ได้
ประยุกต์ได้ครับผมนี่ใส่น้ำลงไปครับ
แต่ก่อนนี่ก็จะใช้สี แต่ก่อนเนี่ยใช้สีพลาสติกอย่างเดียวเลย
พลาสติกอย่างเดียว
บ่ได้ใช้
แต่ต้องคัดน้ำครับ คัดน้ำครับ
มันแข็งเนาะ
แข็งครับผม
ถ้าใจฝุ่นจีนไปก็ทำให้ คัดง่ายหน่อย
คัดง่ายหน่อยครับ เอาละครับนี่เขาใส่สีพลาสติกหน่อยหนึ่งครับผม อันนี้ผมสาธิตแบบง่ายๆครับไม่ต้องวิธีต้องนะครับแต่เขาจะประยุกต์เอาเองคนเดียวเหมือนกันครับนี่ผมตักเองแล้วครับผมเนี่ย
ง่ายง่ายง่าย
ครับเป็นสีนี่สีพลาสติกแล้วครับผสมเข้าไปครับนี่ครับ
อืม เออ
ครับผม นี่ครับ
ถ้าอยากจะได้เส้นดำก็ใช้สีพลาสติกสีดำ
สีดำ
โดยไม่ต้องใช้ฝุ่นจีนเลยเอ้ยใส่ฝุ่นจีนก็
ใส่ฝุ่นหน่อยนึงก็ได้ครับ
ใส่ฝุ่นน้อยหรือว่าจะใช้ใส่ดินสอพองแทนก็ได้
ครับผม ครับผม มันได้หลายสีครับ
เออเออแต่ถ้าเส้น
เส้นขาวพื้นเขียวเส้นขาวพื้นดำอะไรมันได้หมดครับผมเดี๋ยวเตา
อืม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 
ถัดไปจะทำเส้น พื้นดำใส่เส้นขาว
อ่า
พอครับนี่เส้นสีธรรมชาติก่อนครับผมนี่ครับผม เจอดีครับเขานี่ครับต้องอันนี้แต่อย่าให้มันเจ๊หลายครับนี่มันเจ๊ไปหน่อยครับผมแต่มันเป็นอย่างครับนี่ผมสาธิตนี่พอนะครับนี่ครับ แต่ต้องใช้มีโป้กรีดหน่อยหนึ่งให้มันเข้าเส้นครับ
อืม
ให้มันเข้าเส้นครับ
โอเค
ครับผมต้องรอแห้งแป๊บหนึ่งคัดครับ
งั้นเดี๋ยวเขารอให้
นี่
สีเส้นแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาคัดกันเนาะ
มาคัดกันครับผม
โอเคครับ ตอนนี้สีเสี้ยนเขาก็แห้งละ
แห้งแล้วครับผม
ก็เขาจะ
จะคัดนะครับจะคัดละ
คัดละเขาก็จะใจกระดาษทราย
เบอร์3ครับ
กระดาษทรายเบอร์3เนี่ย
ครับผม
กระดาษทรายคันใหม่
ตาฉลามครับผม
พอละพอละแล้วเนี่ย
จระเข้บ่ต้องใจครับมันบ่ไข่คมครับมันทนมานานนี่ครับรูปๆข้างๆแต่งหน่อยหนึ่งครับ
<laughs>
สีเสี้ยนขาวครับผมคัดเบาๆครับ นี่ครับผม นี่
มันก็จะเหลือแต่ที่ฝังไว้ในเสี้ยนเนาะ
ครับผมนี่พื้นไหมครับพื้นไหมจะงามครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับผมปัดฝุ่นแล้วครับ เสี้ยนจะออกมาแล้วครับ นี่ครับแต่ถ้าทาแล้วเกิดจะใส่กว่านี้ครับ
ไปเดี๋ยวเราลอง ทาแลกเกอร์
นี่ ทาสแลกกันครับผมสแลกกันเพียงนึงครับ
ทาสแลกก่อนเนาะ ทาสแลกเพื่อว่าป้องกันสีบกันเสี้ยนหลุด
กันเส้นรุดครับผม โอ้แป้งแข็งนะครับ ไม่ได้เจไว้ครับ
วันนี้ก็ฝนตกเนาะก็
โต๊ะครับผม
สีอาจจะแห้งอย่างจ้าหน่อย
ครับเดี๋ยวครับผม
นี่ก็ งานก็จะดูเป็นแบบ ออก
คลาสสิกคลาสสิกหน่อย
วินเทจ เก่าๆหน่อย
แต่เกลือเงาครับ
แลกเกอร์เงาเราก็จะ
ต่อไปทาและเกลือเงาครับผม
เคลือบด้วยแลกเกอร์เงา
แต่เกลือเงาครับ
ไองานสีเสี้ยนเนี่ยส่วนมากเขาจะบาเคลือบแลกเกอร์หนาแต่เฮ้อ
หนาเลยครับนี่ต้องรอ
ก็จะประมาณสัก 2-3 เที่ยว
ครับผมชั้นแรกยังมาแห้งเลยครั้บรอชั้นแรกแห้งแป๊บหนึ่งครับ
แล วแต่งาน
เนี่ยงามครับสวยครับ
สีมันจะ งามเนาะ
ครับผม
ดึงๆเลยเนี่ย เนี่ยสีมัน เสี้ยนก็แล้วแต่เนาะใครชอบเสี้ยนนักเสี้ยนน้อยก็ลองก็ขูดเอาได้
แล้วแต่ชอบ เส้นนักเส้นน้อยครับผมขูดเอาได้ครับ
มองมันถ้าเป็นงานเป็นชิ้น Furniture นี่ก็
จะงาม
จะงามเลยเนาะถ้าเป็นชิ้นหน้าใหญ่ๆนะ
งาม มีหลายสีเสี้ยนครับแต่วันโอกาสหน้าผมจะมาทำเสี้ยนพื้นดำเสี้ยนขาว
พื้นดำเส้นขาว
ครับผม
หรืออาจจะเป็น สีธรรมชาติเส้นดำ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยววิดีโอต่อไปเดี๋ยวเราจะมา
มาดู ครับผม ผมเตรียมไม้ไว้หมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ลองดู <laughs>
เอาแห้งแล้วครับทาละเกลือครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาทาแลกเกอร์พอกันสัก
เกลือเงาครับผม
2 เที่ยว
ครับนี่ทาละเกลือเงาครับผม
โอเค นี่เราก็จะได้งาน สีธรรมชาติ เสี้ยนขาว
เส้นขาวครับ
งามไปหันเสี้ยนชัดเลย
ไม่ใช่ครับ
โอเคก็ ทับแลกเกอร์เงาสัก 2-3 เที่ยวแล้วกัน
สองสามเทลครับผม
เนาะก็เสร็จเรียบร้อยละงานเรา
ครับผม เสร็จแล้วครับผม
โอเคครับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวอีเดี๋ยววิดีโอหน้าเราอาจจะได้มาพอ
ครับผม
งานสีเสี้ยนใหม่ๆเนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผมครับผม
ครับจะได้วันนี้ฝากไว้เดี๋ยวอีก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำเก็บไว้กับเป็นตัวอย่างเลย